บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ มาอ่านกุรอานแปลไทยกันนะคะ ซูเราะห์ที่สอง อัลบะกะเราะห์ คลิปที่สองร้อยเจ็ดสิบห้า ซูเราะห์ที่สอง อัลบะกะเราะห์ สถานที่ประทานซูเราะห์เมืองมะดีนะห์ มีทั้งหมดจำนวน สองร้อยแปดสิบหก อายะห์ คลิปนี้เป็นอายะห์ที่สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อายะห์ที่สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير.
คำแปล ถ้าสู่เจ้าบริจาคทานอย่างเปิดเผย มันก็เป็นการดี แต่ถ้าสู่เจ้าบริจาคทานอย่างลับๆแก่คนขัดสน มันก็จะเป็นการดีกว่าสำหรับสู่เจ้า เพราะมันจะลบล้างบาปบางอย่างของสู่เจ้า อย่างไรก็ตาม อัลลอฮ์ทรงรู้ดีถึงสิ่งที่สู่เจ้ากระทำ อรรถาธิบายเพิ่มเติมที่สามหนึ่งหนึ่งของประโยคที่ว่า ถ้าสู่เจ้าบริจาคทานอย่างเปิดเผย มันก็เป็นการดี แต่ถ้าสู่เจ้าบริจาคทานอย่างลับๆ แก่คนขัดสน มันก็จะเป็นการดีกว่าสำหรับสู่เจ้า อรรถาธิบายว่า มันเป็นการดีกว่าที่จะจ่ายซะกาตอย่างเปิดเผย และบริจาคทานอย่างอื่นอย่างลับๆหลักการนี้ใช้กับการปฏิบัติทางศาสนาอื่นๆทุกอย่าง กล่าวคือ อันใดที่เป็นหน้าที่ก็เป็นการดีกว่าที่จะทำอย่างเปิดเผย ส่วนอันใดที่เป็นการสมัครใจก็ให้ทำอย่างลับๆ อรรถาธิบายเพิ่มเติมที่สามหนึ่งสองของประโยคที่ว่า เพราะมันจะลบล้างบาปบางอย่างของสู่เจ้าอรรถาธิบายว่ามันจะช่วยสร้างนิสัยของมนุษย์ขึ้น ถ้าหากเขากระทำความดีอย่างลับๆ มันจะเพิ่มพูนคุณธรรมในตัวเขา และทำลายความชั่วต่างๆ ผลที่ตามมาก็คือ เขาจะเป็นที่โปรดปรานของอัลลอฮ์ ผู้จะทรงให้อภัยบาปเล็กๆที่เกิดจากการปฏิบัติ และการละเว้นแก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ จบอายะห์ที่สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ท่านทั้งหลายจงเผยแผ่จากฉันแม้เพียงหนึ่งโองการ นบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แบ่งปันความรู้ที่ได้จากการอ่านโดยการคัดลอกจากหนังสือ ตัฟฮีมุลกุรอาน ความหมายคัมภีร์อัลกุรอาน อรรถาธิบายโดย เมาลานาไซยิดอบุลอาลาเมาดูดี แปลโดยบรรจง บินกาซัน ศูนย์หนังสืออิสลามกรุงเทพ เล่มที่หนึ่ง หน้าที่สองร้อยสิบเอ็ด ขออัลลอฮ์ประทานพรแด่ผู้จัดทำหนังสือ อัลฮัมดุลิลละห์ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ